สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่รายงานตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในวันนี้มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบเจ็ด รายทำให้มียอดสะสมผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายนจำนวน สองพันแปดร้อยสิบเก้า รายมีผู้ป่วยรักษาหายและกลับบ้านเพิ่มจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง คนและยังพักรักษาตัวในโรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลอื่นๆอีกจำนวน สองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน โดยตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งมาจากกลุ่มแม่ชีและผู้ต้องขังโซนแรกรับของเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่โดยในบ่ายวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายแม่ชีจากสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จำนวนกว่า ยี่สิบ คนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่โดยแม่ชีส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้สูงอายุขณะที่วันนี้ผู้ป่วยที่รักษาตัวในโรงพยาบาลสนามที่บริเวณศูนย์ประชุมและรักษาหายแล้วโดยทางแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด รายซึ่งมีญาติทยอยเดินทางมารับกันอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยรายใหม่ที่ทราบผลการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็มีการทยอยเดินทางเข้ามาพร้อมกับสัมภาระเพื่อเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามเช่นกัน ทางด้านนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า กรณีพบผู้ติดเชื้อที่เป็นนักโทษในพื้นที่เรือนจำแม่แตงจำนวน สามสิบเจ็ด รายตั้งแต่วันนี้เป็นกลุ่มนักโทษด่านแรกรับซึ่งทางเรือนจำนั้นได้กักตัวไว้เพื่อสังเกตอาการ สิบสี่ วันก่อนที่จะส่งตัวเข้าไปโซนชั้นในซึ่งผู้ป่วยทั้งหมดแพทย์ได้คัดกรองเพื่อนำเข้าสู่การรักษาในโรงพยาบาลสนามภายในเรือนจำแล้ว ทั้งนี้ได้เน้นย้ำให้ทางทัณฑสถานหญิงเชียงใหม่และเรือนจำฝางได้คัดกรองนักโทษอย่างเข้มงวดส่วนกรณีกลุ่มแม่ชีอยู่ระหว่างสอบสวนโรคนอกจากนี้ในส่วนของโรงพยาบาลสันกำแพงได้มีการปรับให้เป็นโรงพยาบาลสนามโควิด สิบเก้า อย่างเต็มรูปแบบแล้วสามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน สี่สิบ เตียงโดยได้เริ่มให้การรักษาแล้ว นมนิวัฒน์ไก่เลิกรายงาน มูลนิธิวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชราชาโดยพระครูปิยรัตนานุกูลหรือหลวงพี่ต่อรองเจ้าวัดวัดมณีวงศ์ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก มอบเงินช่วยเหลือกับทางจังหวัดเพื่อสร้างโรงพยาบาลสนามและจัดซื้อพัดลมไว้ให้กับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท โดยมีนายอุดมเขตราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนายพัชรศศิชาชยามรหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครนายกเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้เพื่อนำไปสร้างโรงพยาบาลสนามของจังหวัดตามวัตถุประสงค์ ในการนี้พระครูปีรัตนานุกูลยังได้มอบเงินให้กับโรงพยาบาลนครนายกโดยมีนายแพทย์ธีรชัยคงเอี่ยมตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครนายกเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้เพื่อปรับปรุงอาคารเกื้อกูลชั้นสองหน่วยงานจ่ายกลางโรงพยาบาลนครนายกจำนวนสองครั้ง โดยครั้งที่หนึ่งจำนวนเงิน หนึ่งแส หกหมื่นสี่พัน บาทและครั้งที่สองจำนวนเงิน สี่หมื่นห้าพัน บาท พร้อมทั้งมอบเงินสร้างหอผู้ป่วยรวมเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับทางโรงพยาบาลนครนายกอีกจำนวนเงิน สองแสนหกหมื่น บาททั้งนี้พระครูปิยรัตนานุกูลฝากขอบคุณและขอบใจคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนที่ได้มาร่วมกันทำบุญกับทางวัดโดยทางวัดได้นำเงินที่บริจาคมานำไปช่วยสร้างโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนื่องจากเป็นสถานการณ์ที่เร่งด่วนที่ต้องช่วยเหลือกัน เนรมิตมงคลกิติการ ราชนนท์ใหม่รายงาน ตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์พร้อมกับหน่วยกู้ภัยและแพทย์เวรเข้าตรวจสอบเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตสามคนภายในคลองชลประทานบ้านนาดตำบลเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยที่เกิดเหตุนั้นพบหน่วยกู้ภัยและนักประดาน้ำกำลังช่วยกันงมหาร่างผู้จมน้ำทั้งสามรายต่อมาได้นำร่างผู้จมเสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำศพแรกคือเด็กหญิงพิญชนกบุญต้อยอายุแปดปีส่วนศพที่สองคือนางสมบัติคงสมของอายุสิบหกปี ส่วนศพที่สามคือเด็กชายกิติเดชบุญศาสตร์อายุแปดปีซึ่งทั้งสามคนนั้นเป็นยายกับหลานห่างไปเพียงเล็กน้อยพบวัวที่ผูกไว้ริมคลองอีกหนึ่งตัว จากการสอบถามนางอนัญญาคงสมของอายุสี่สิบห้าปีซึ่งเป็นลูกของนางสมบัติผู้เสียชีวิตและเป็นแม่ของป้าของเด็กที่เสียชีวิตทราบว่าก่อนหน้านี้เมื่อวานแม่ของตนพร้อมกับหลานทั้งสองคนได้นำวัวออกไปเลี้ยงและต่อมาหลานได้ลงไปเล่นน้ำในคันคลองชลประทานเมื่อยายเห็นหลานกำลังจะจมน้ำยายจึงกระโดดลงไปช่วยทำให้จมน้ำเสียชีวิตทั้งสามคนพร้อมกัน แต่ด้านนายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าได้ประกาศเตือนภัยให้กับประชาชนและระมัดระวังการลงเล่นน้ำเนื่องจากในขณะนี้เขื่อนลำปาวได้ทำการส่งน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงพื้นที่ทางการเกษตรและจะทำการปิดน้ำในวันที่สามสิบเมษายนนี้จึงทำให้มีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นและแรงมากขึ้นซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้อีกทางหนึ่งก็ขอให้ระมัดระวังการเล่นน้ำตามห้วยตามหนองและคลองบึงเนื่องจากมีสภาพอากาศที่ร้อนและอาจจะทำให้เป็นลมแดดและเสียชีวิตได้ ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน ตำรวจสภ.คำชะอีจังหวัดมุกดาหารรับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในบริเวณชุมชนบ้านคำบกหมู่ที่สี่ตำบลคำบกอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร โดยที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้นครึ่งครึ่งปูนครึ่งไม้พบเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงโดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ระดมฉีดน้ำเข้าสกัดต้นเพลิงเพื่อให้อยู่ในวงจำกัดใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จากการตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นบ้านได้ถูกเพลิงไหม้หมดทั้งหลังพบเศษเสื้อผ้าและวัสดุต่างๆถูกเพลิงไหม้กองอยู่บริเวณกลางบ้านจากการประเมินค่าเสียหายเบื้องต้นประมาณ สามแสน บาท โดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้เห็นผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของบ้านมีอาการเมาและอาละวาดร้องเสียงดังเอะอะโวยวายอยู่ภายในตัวบ้านสักพักก็เกิดกลุ่มควันและเกิดเพลิงลุกไหม้ภายในบ้านตนจึงรีบขอความช่วยเหลือให้ชาวบ้านมาช่วยกันดับเพลิงจากนั้นประสานหน่วยดับเพลิงเข้าให้การช่วยเหลือดังกล่าว สำหรับผู้ก่อเหตุคือนายสมมาตรสลางสิงห์อายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งหลังจากก่อเหตุเผาบ้านแล้วได้วิ่งหนีออกทางหลังบ้านก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะตามจับตัวไว้ได้ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สาม กิโลเมตรเบื้องต้นจากการตรวจค้นพบยาไอซ์ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม จึงนำตัวไปตรวจปัสสาวะพบว่ามีผลเป็นบวกจึงควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีโดยจากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหานั้นเคยก่อเหตุต้องโทษในคดีเสพยาไอซ์และเพิ่งจะออกจากคุกมาได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนและมาก่อเหตุคลั่งเผาบ้านซ้ำอีก ไกลสมุทรนามโพไซ รายงาน เรือตรีชูชีพอรุณเหลืองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยองนำคณะผู้บริหารครูและนักเรียนนักศึกษาปรุงสุกอาหารใส่กล่องพร้อมกับน้ำดื่มภายในร้านอาหารใบชะมวงหน้าวิทยาลัยเทคนิคระยองตามโครงการอาหารปันสุขเพื่อนำไปมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่จุดฉีดวัคซีนและตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า รวม สาม จุด ที่บริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยองจุดตรวจเนินอุไรข้างสวนศรีเมืองและที่โรงพยาบาลระยองจำนวน หกร้อย กล่อง รวมทั้งแจกจ่ายกับประชาชนบริเวณหน้าวิทยาลัยเทคนิคระยองด้วย ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยองกล่าวว่าโครงการอาหารปันสุขเป็นความร่วมมือของคณะผู้บริหารครูนักเรียนและนักศึกษาจัดทำขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดระลอกใหม่ รวมทั้งเป็นกำลังใจกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในด่านหน้าโดยทางวิทยาลัยเทคนิคระยองจะมีการทำโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่องต่อไปเพื่อเป็นการแบ่งปันความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ วทิตกลางนอกธีรวัฒน์อินทิพันธ์รายงาน